ธรรมวิหาริกสูตรที่หนึ่งภิกษุผู้อยู่ในธรรม ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าผู้อยู่ในธรรมภิกษุชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเรียนธรรม คือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภุตธรรมเวทัลละเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป และการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการเรียนธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการเรียนไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุย่อมแสดงธรรมตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้วแก่ผู้อื่น โดยพิสดารเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป และการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการแสดงธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการแสดงธรรม ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุย่อมกระทำการสาธยายธรรมตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้ว โดยพิสดารเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป และการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการสาธยายธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการสาธยายไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุย่อมตรึกตามตรองตามเพ่งตามด้วยใจซึ่งทำตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้วเธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป และการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการตรึกตามธรรมนั้นภิกษุนี้เรียกว่าเป็นผู้มากด้วยการตรึกธรรม ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภุตธรรมเวทัลละเธอย่อมไม่ปล่อยให้วันคืนล่วงไป ไม่ละการหลีกออกเร้นอยู่ ประกอบความสงบใจในภายในเพราะการเล่าเรียนธรรมนั้นภิกษุชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมอย่างนี้แหล ดูก่อนภิกษุเราแสดงภิกษุผู้มากด้วยการเล่าเรียนธรรม แสดงภิกษุผู้มากด้วยการแสดงธรรม แสดงภิกษุผู้มากด้วยการสาธยายธรรม แสดงภิกษุผู้มากด้วยการตรึกธรรม แสดงภิกษุผู้อยู่ในธรรม ด้วยประการฉนี้ จากธรรมวิหาริกสูตรที่หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ในวลาหกสูตรที่สองพระพุทธองค์ทรงเปรียบบุคคลในโลกนี้กับวลาหกคือเมฆไว้สี่ประเภทดังนี้ บุคคลบางคนในโลกนี้เล่าเรียนธรรม คือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภุตธรรมเวทัลละเขาไม่รู้ทั่วถึงตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลนี้เป็นดุจวลาหกคำรามแต่ไม่ให้ฝนตกอย่างนี้แหละ บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้เล่าเรียนธรรม คือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาดกอภูตธรรมเวทัลละแต่เขารู้ทั่วถึงตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลนี้เป็นดุจวลาหกให้ฝนตกแต่ไม่คำรามอย่างนี้แล บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้เล่าเรียนธรรม คือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวทัลละ ทั้งเขาไม่รู้ทั่วถึงตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลนี้เป็นดุจวลาหกทั้งไม่คำรามทั้งไม่ให้ฝนตกอย่างนี้แหละ บุคคลบางคนในโลกนี้เล่าเรียนธรรม คือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวทัลละ เขารู้ทั่วถึงตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลนี้เป็นดุจวลาหกคำรามด้วยให้ฝนตกด้วยอย่างนี้แหล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยวลาหกสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก จากวลาหกสูตรที่สอง จากพระไตรปิฎกเล่มที่21